สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม channel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเพื่อไม่ให้เป็นทุกข์หรือไม่ให้เป็นหนี้ หรือสู้ในเรื่องของเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตเพื่อให้บรรลุผลโดยเร็วที่สุดครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือสิ่งที่เป็นประจักษ์นั่นก็คือควายที่ลุงบุญส่งได้สร้างสรรค์มันขึ้นมา ด้วยในเรื่องของการใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักศีลนั่นเอง นี่คือเป็นสูตรสำเร็จที่ชาวพุทธของเราต้องตระหนักไว้ให้ได้ดีที่สุด คือมีสตินั่นเองในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ เราอย่าปล่อยตัวปล่อยใจหรือปล่อยไปตามอารมณ์อยากของกิเลสที่เราอยากแต่ไม่ให้ได้เกิดผลโดยเร็ว ก็คือในเรื่องของหลงเชื่อในทางที่ผิดนั่นเอง นี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่ครับ นั่นก็คือในเรื่องของไม่ว่าอาชีพไหนๆลุงบุญส่งบอกไว้เลยว่า ต้องดำเนินการตามหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ลุงบุญส่งจะไม่ขอลงรายละเอียดครับ และอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคและโลกธรรมแปดและหลักอีกหลักๆหลายธรรมครับ เราค่อยฝึกค่อยเป็นค่อยไปทำให้เรานั้นจิตใจนิ่งและมีสติในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ นี้ลุงบุญส่งต้องใช้เวลาถึง 17 ปีเข้าปีนี้นะครับนะ จากควายประมาณ 10 กว่าตัวนะครับนะ ก็ทำให้ลุงบุญส่งต้องมีควายนับร้อยตัวในวันนี้ ก็เพราะลุงบุญส่งเดินตามแนวทางของหลักศีลหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เราอย่าไปปักใจเชื่อที่คนอื่นบอกว่าทำบุญเราอย่างนั้นบริจาคเงินอย่างนี้แล้วก็จะได้เสวยสุขหรือมีเขาเรียกว่า มีในเรื่องของโชคลาภครับ มันเป็นในเรื่องของผิดหลักขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทำได้ครับทำบุญ แต่ทำตามที่เราจำเป็นที่จะต้องมองในเรื่องของ ใช้ส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนานั่นก็คือในเรื่องของส่งเสริม พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อให้ตัวเองนั้น พ้นจาก โลภโกรธหลงและเดินไปสู่ในเรื่องของ การไม่ตายครับไม่ตายในที่นี้ก็คือในเรื่องของไม่ตายในเรื่องของ ชื่อเสียงลาภยศหรือการปฏิบัติธรรมของเรานั้นไม่เสียเปล่าและไม่สูญหายไปเปล่าอย่างองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ คือไม่ต้องกลับมาเกิดอีกไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกไม่ต้องกลับมาในเรื่องของ แสวงหาโชคลาภนั้น พระพุทธเจ้าหรือพุทธองค์นั้นไม่ต้องการแต่เราเป็นฆราวาส ยังมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าโลภโกรธหลงหรือมีกิเลสอยู่ แต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้ ในเรื่องของเรายังไม่อยากไปในเรื่องของไม่ต้องกลับมาเกิดแต่ เรามีความอยากในเรื่องของ ลาภยศสรรเสริญในเรื่องของ โชคลาภอยู่แต่เราไม่ ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกนั่นก็คือไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งสิ่งที่ดีแล้วหรือจะทำตัวให้เป็นคนดีแล้ว ไม่ต้อง รอ ฤกษ์งามยามดีนะครับนะ ไม่ต้องรอนะครับนะใครมา สอนเราต้องสอนปฏิบัติตัวเองและฝึกตัวเองเท่านั้นนะครับนะที่จะไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จได้ นั่นก็คือการฝึกหัดในเรื่องของเรามีศีลไม่ครบก็ต้องปฏิบัติศีลให้ครบศีลห้านะครับ เราปฏิบัติในเรื่องของหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาในอาชีพนั้นๆไม่เพียงพอก็ต้องแก้ในเรื่องของอิทธิบาทสี่เรามีความเพียรอย่างไรเรามีความพยายามอย่างไรเรามี ฉันทะความรักใคร่อาชีพนั้นๆไหมเราต้องมองตัวจุดนี้และทำให้อย่างดีที่สุดและเกิดในเรื่องของ ประหยัดทั้งเวลาและประหยัดทั้งเงินทองและประหยัดในเรื่องของ ความคิดความอ่านต่างๆที่เราดำรงหรือคิดไปแล้วก็ให้เกิดผล นะครับนะโดยเร็วนั้นก็คือปฏิบัติโดยเคร่งครัดครับ นี่ต่างหากที่เรา หลงทางหลงผิดคิดว่า รอผัดวันประกันพรุ่งรอโชคลาภรอราคาให้ดีหรือ ในเรื่องของ เศรษฐกิจดี อันนี้ อย่าไปหวังมากเท่าไหร่ครับมันเป็นสิ่งภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมได้นั่นก็คือตัวเราเองควบคุมอยู่ให้พอเหมาะพอดีกับในเรื่องของหลักเศรษฐกิจหลักวิกฤตเศรษฐกิจหรือหลัก เขาเรียกว่า ภาวะในเรื่องของ โลกที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปและมีในเรื่องของภัยต่างๆภัยธรรมชาติภัย มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นมันเกิดขึ้นที่มนุษย์เราทั้งนั้นที่สร้างมันขึ้นมาทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อน แต่ธรรมชาตินั้นเราก็สร้างได้นะครับนะ เช่นเราไม่ค่อยมีป่าไม้ก็ให้มีป่าไม้โดยมากมาย และเราไม่มีในเรื่องของอาหารการกิน เราก็ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของห้วยหนองคลองบึงให้มีปูปลา เราอย่าทำลายครับ เมื่อเราทำลายธรรมชาติเราก็ต้องอดอยากยากจน เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆนี้มนุษย์สร้างมันขึ้นมา และภัยธรรมชาติที่เราสร้างมันขึ้นมานั้นก็คือทำลายป่าไม้ทำลายสิ่งต่างๆนี้ต่างหาก เพราะโลกนั้นต้องผันแปรไปตามเขาเรียกว่าสภาวะของอากาศ ที่มันทำให้เรานั้นจำเป็นที่จะต้องพึ่งนะครับนะตัวเองช่วยบอกต่อและช่วยสร้างในสิ่งที่มันเกิดให้ธรรมชาตินั้นเกิดมีในเรื่องของการดำเนินชีวิตไปสู่ ในเรื่องของความสุขความเจริญของเราได้โดยที่เราต้องช่วยกันครับ ไม่ใช่ทำคนเดียวแล้วมันจะสำเร็จต้องทุกๆคนนั้นต้องเข้าใจหลักตรงนี้ และช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนนะครับนะให้เป็นในเรื่องของความเจริญหรือประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการได้นั่นก็คือต้องช่วยกันครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่ง ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ